บอกอ้าววันนี้เดี๋ยวมาลงอวนด้วยกันดีกว่าแล้วเราหาได้เท่าไหร่แกให้เราหมดเลย
โอเค
เฮ้ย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 พี่ทิศพี่ทิศพี่
ไปจริงๆนะ
อร่อยพี่ทิศชิมดู
เราจะดื่มน้ำสาบานร่วมกัน น้ำลึกด้วย รูปหลังให้เขาหน่อย โอ้ย
กุ้งมันต้องได้เยอะวันนี้บอกเลยว่ามีเงินไปให้พี่ไก่พี่ลุกเป็นหลักหมื่นหลักหมื่น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกับเราสองคนอีกแล้วนะในรายการน้องพี่หนี้เรา
ดีครับ น้องพี่นี่เรา ทำอะไรกันอยู่พี่จ๋าวันนี้มากลางทะเล
วันนี้เราต้องหาเงินใช้หนี้อีกแล้วไงเราจะมาใช้ชีวิตแบบชาวประมงพื้นบ้านเลยที่นี่เพราะวันนี้เราอยู่กับพี่เปีย พี่เปียจะพาหนูมา
หากุ้ง
หากุ้งใช่ไหม มันได้เงินเยอะไหมพี่เปีย
วันผมเคยได้วันหมื่นฝา
อ้าว
ว้ายวันหมื่นกว่า
หมื่นกว่า
ทะเลก็คือชีวิตวันนี้แหละ
เออใช่
ทะเล ก็มีหัวใจ
เอออ่ะ
ไปหากุ้งกันไหม
ไป
น้ำเต้าปูปลาก็จะมา
<laughs> ชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่าลงเนี่ยลงอวนอย่างเงี้ยแหละอย่างน้อยมี 2-3 โลนะ
ครับ
ขนมเลย 2-3 โลโลนึงเท่าไหร่ฮะ
โล
170 บาท
170 บาทโอ้ยสบายเลยวันเนี้ย
ถ้าเป็นกรุงเทพไม่ต่ำกว่า200กว่าบาท
ใช่ใช่แกเลยบอกอ้าววันนี้เดี๋ยวมาลงอวนด้วยกันดีกว่าแล้วเราหาได้เท่าไหร่แกให้เราหมดเลย
โอเค
เดี๋ยวช่วยพี่เปียยังไงพี่เปียบอกเลยนะฮะ
ครับเดี๋ยวปล่อยวันนะฮะปล่อย
เดี๋ยวปล่อยอวน
ครับ
แล้วทิ้งไว้นานไหม
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ
โอ้
โอเค
เดี๋ยวปล่อยอวนทิ้งครึ่งชั่วโมง
ปล่อยอวนพอปล่อยอวนลงไปเสร็จปุ๊บเราต้องรอใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเราต้องรอใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มอีกครึ่งชั่วโมง
ให้ได้ซักผ้าเราก็นั่งชิวไป
แล้วที่สำคัญวันนี้เราจะพามาชิมกุ้งสดๆนี่เราจะเอามาตำกันบนเรือเลยใช่
ใช่ อ๋อก็เราระหว่างรอเราก็ตำเลย
ใช่ รับรองทุกคนต้องอิจฉาเรา
แน่นอนอ่ะรอแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปโยนอวนละ
อุ่นหินปูนได้อ้าวพร้อมครับมา
พี่ดิษมัดให้หน่อยมามัดกัน
นี่วิธีการมัด
อ่ะมัดธงเพื่อบอกว่ามันอยู่ตรงไหน
นี่นะฮะวิธีการมัดแล้วก็ลูดเข้าไป
พี่เปียอย่างนี้ได้ไหมครับมัดอย่างนี้
ได้ไหมครับ
ไม่ได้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 
โอ้โหมัดไม่ได้
อ๋อ
อ๋อมัดเป็นเงื่อนพี่รอด
มัดเป็นเงื่อน
ไปเลยคุณโอ้ ตอนนี้เราช่วยพี่เปียแบบโปรยอวนโปรยอวนโอ้ยอยู่สุราษฎร์ทำบ่อยแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลยกุ้งมันต้องได้เยอะวันนี้บอกเลยว่ามีเงินไปให้พี่ไก่พี่ลุกเป็นหลักหมื่นหลักหมื่น
มันไม่ใช่ อันนี้หมดแล้ว
หมดแล้วนะตอนนี้ก็จะเหลือเชือกอันนี้เราจะเอาเหลือไว้ดึงตอนลากอวนขึ้น
ปล่อยให้เธอไป จับดีๆนะ
เอา
เอาตั้งอย่างนี้ตั้งอย่างนี้เหมือนที่เราพายเรือเลยไปเลยไปเลย อันนี้เป็นวิถีชาวบ้านจริงๆนะ
ใช่ใช่
ระวังนิ้วนะครับ ระวังนิ้วนะครับ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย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 
บอกแล้วไง
วนพันวนพัน
ให้ยกตั้งๆไงอย่าเอียงมันจะเข้ามาหาตัวเองยกตั้งๆหน่อยก็ได้
โอ้สั่งอย่างเดียวเลย มาทำดิมาทำบ่นอยู่ได้
นี่เราบอกอยู่หลังสวนนี่
เอ้ยสบายหลอกหลอกเฮ้ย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 พี่พี่
ไปจริงๆนะ ไปอ่ะ
โอ้เกือบไปกับตัวแล้ว เจ็บชิบหายเลย มึง
ทิ้งเลย
พี่หนูไม่ไหวแล้วหนูไม่ไหวแล้ว
เมาจริงหรือแกล้งเนี่ย
เมาจริง
ไปเลยไหม
นี่แล้วไหนบอกจุมปอนนี่หลังสวนนี่เมา
โอ้ยไม่ได้ตั้งแต่เด็กแล้วนี่โตตั้ง30แล้วมันก็ต้องเมาดิโตแล้ว
โชคดี
เอามา ทำน้ำจิ้มดีกว่ามาพี่ทิศดูดิวันนี้เราเตรียมอะไรมาบ้าง
มานะฮะอุปกรณ์เราสดๆเลย
น้ำจิ้มสูตรนี้กับสูตรแม่ถือหม้อไหนอร่อยกว่ากัน
โอ้ยแม่ถือหม้อ
เขาเรียนมาจากเรียนมาจากเหรอ
เขาทำตามเขาทำตามเขาไม่มีสูตร
ทิ้งไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยชิมแล้วนะ
ชิมดู
อร่อยเค็มอร่อยเค็ม อร่อยพี่ทิศชิมดู
เราจะดื่มน้ำสาบานร่วมกัน ชัยโยเราจะได้กินกุ้งแล้ว
ใช่เราได้กินกุ้งสดๆแล้วนะตอนนี้นะก็เลยมาประมาณครึ่งชั่วโมงกับชั่วโมงเลย
ทีเนี้ยเราจะมาเอาอวนขึ้นเดี๋ยวให้พี่โจ๊กมาช่วยบอก
ลากอวน เดี๋ยวโจ๊กมีนี่โจ๊กคุณโจ๊ก
จะมีคนอิจฉาเรานะฮะ ตอนที่เราได้สแต็กกุ้งสดๆให้
ใช่ ไอ้เราอยากกินกุ้งสดแล้ว
ดึงเลยดึงเลย
ดูก่อน
อย่างเงี้ย
นับถ้วยนับจาน
ได้ไหมอ๋อดึงเลยเหรอ
สบายดีครับ
อ๋อดึงเลยเหรอ
สบายดีครับ
เอาดึงเลยนะพี่ทิศมา
ดึงเลยพี่สาวสาวสาวน้องชักชักชักเราจะมาลุ้นกันกุ้งตัวแรกที่จะได้ลงถ้วยน้ำจิ้มของเราแสงแห่งราตรี
ต้องได้มันต้องได้
ต้องมีเหรอวะ
เฮ้ยมีสีขาวมา
กุ้ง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 เนี่ย
เฮ้ยกุ้งได้กุ้งแล้
เฮ้ย ได้กุ้งตัวแรกแล้วกุ้งตัวแรก
ว ได้กุ้งตัวแรกแล้ว
ดูนะฮะดูไส้เว้ย
โอ้ ว้าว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 กุ้งเต้นครับนี่แหละที่มาของกุ้งเต้น
เฮ้ย แค่นี้
อันนี้กุ้งอะไรคะพี่
ช่วยฮะ
กุ้งแช่บ๊วย
กุ้งแช่ กุ้งแช่บ๊วยด้วย
ในตลาดแพงเดี๋ยวมันจะทับ
เดี๋ยวใส่ถังใส่ถัง
ใส่ถัง แล้วก็ดึง
มาแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวมันก็มาอีก
เนี่ยใช้ออกกำลังทั้งแขน
ขามันเหนื่อยนะ ทั้งขา
ขา ก็ต้องตึงมันไม่ใช่ว่า ง่ายๆเลยนะ
เมื่อยหลังมากตอนนี้
เมื่อยทั้งหลังทั้งเท้าอ่ะตอนนี้มันจะหมดเมื่อไหร่ มาอีกแล้วอีกอะไรอีกอะไรอีก
อุ้ยอันนี้ขยะแน่เลย
อะไรอีก
เฮ้ย
หมึก
ได้ปลาหมึกได้ปลาหมึกเดี๋ยวมันโอ้ได้หมึกใหญ่มาก
ปลาหมึก ปลาหมึก เก็บเก็บ
ได้ปลาได้ปลาได้ปลา ปลาหมึกพ่นพ่นพ่นหมึกโอ้โหดูน้ำหมึกมัน
พี่จ๋าหน้าเลอะอะไรไม่รู้ไปเช็ดให้หน่อยสิ
จริงหรือเปล่าบ้าหรือเปล่า
มันเลอะบ้างมันไอ้นี่มันเป็นไรบ้างไม่เป็นไร
ไม่เลอะ นั่นไม่เป็นไรเลอะ
มันเป็นไรบ้างไม่เป็นไร
นั่นไม่เป็นไร
เฮ้ยของพี่ก็มีเฮ้ยของพี่ก็มี
บ้าหรือเปล่าไม่มี
นี่ตรงนี้ตรงนี้ดูนิดเดียวนิดเดียว
บ้า
เออเนี่ยฝั่งเนี้ยเออ
ออกยัง
ออกแล้วออกแล้ว
ติด หมึกกระดองโลเท่าไหร่ครับ
เฮ้ยกุ้งเหรอ
กุ้งไอ้ปู
ได้ปูอีกแล
อาดากาตโต
้
อาสมากโตได้ปูมาแล้วนะครับหมึกก็มากุ้งมาปูมา
ว
เหลืออะไร
ต่อไปน้ำเต้า
เสือ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เหนื่อยเนาะวันเดียว
ทุกอาชีพนะผมบอกให้เลยว่า มันไม่ใช่ง่าย
เออจริงไม่ง่าย
มันไม่ใช่ง่ายเลย
กว่าจะได้เงินมา
เราต้อง คือ ต้องเรียนรู้ต้องอะไรกับมันต้องทำความเข้าใจแล้วต้องทำด้วยการใจรักอ่ะถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะไปยืมอีกแล้วล่ะเงิน เนี่ยยืมมาจ่ายค่าเรือเขา วันนี้ออกถ้าไม่ได้อะไรเนี่ยคือต้อง
เป็นหนี้ต่อ
เป็นหนี้ต่ออีกตัวเองอ่ะนอนอยู่โรงแรมนอนอยู่รีสอร์ทสบายๆสั่งเอาสั่งเอา
สบายแล้วเอสดงเอสเดเฮ้ยอะไรนั่นน่ะ
ปู
ได้ปูอีกแล้วเหรอ
หอย
หอย
หอยเชลล์หอยเชลล์
หอยเชลล์หอยเชลล์
เช ล
นี่หอยเชลล์หอยเชลล์ ล่อหอยเชลล์
ปูใหญ่
เฮ้ย โอ้ ยเด็ด
ปูอันนี้ปูมา
ได้ปูมา ปูมา
ปูมาครับปูมาตัวเบลเลอร์เลย
นี่กุ้ง
เฮ้ย
กุ้งพี่เด็ดกุ้งตัวใหญ่กว่าเดิมอีก
กุ้งตัวเบลเลอร์เลย โอ้ ยนี่ ได้สองแล้วพี่จ๋า
เฮ้ยเมาแล้วอ่ะเฮ้ยเมาแล้วอ่ะ
น้ำลึกด้วย รูปหลังให้เขาหน่อยพี่เขา โอ้ย เอานิ้วเข้าไปให้มันถึงลูกระนาด
ตอนนี้นะวันนี้นะจริงๆอะมันได้เยอะกว่านี้พี่ทิศแต่ว่าแบบด้วยเรื่องสภาพอากาศ
ใช่ ด้วยสภาวะ
ก็เลยแบบได้ปลาหมึกตัวใหญ่มาตัวหนึ่ง
แล้วก็กุ้งสอง
แล้วก็กุ้ง 2ตัวตัวใหญ่เท่านั้น
แล้วก็ ปู
แล้วก็พวกปูม้าตัวหนึ่ง
ฝากรายการเราด้วยน้องพี่นี่เรามาอยู่
ฝากกดอย่าดึงเดี๋ยวลงเอง
ช่องไหนแล้วนะ
Guy Haru Family นะฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้เราด้วยเดี๋ยวตอนนี้เราไปกระโดดน้ำก่อนแก้เมาไปเลย
ไปเล ย ไป
กลัว
เย็นมากพี่จ๋าเย็นเจี๊ยบเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบเจี๊ยบจ๋า
ไปเลย
พี่ ว่ายขวาหน่อย
ฮะ
ว่ายไปทางนี้หน่อย
มันทำไมไปทางนี้
เดี๋ยวติด
พี่จ๋ามาทางนี้
เดี๋ยวเห็นเรือเดี๋ยวเห็นเรือ
บ๊ายบาย เดี๋ยว พวกคุณจะทำอะไรกันครับพี่น้อง จะมาไปกันอย่างนี้นะ